สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทนาช่างงิ้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี 6/3 เป็นตัวแทนของกลุ่มจะออกมานำเสนอเรื่องประวัติความเป็นมาของโปรแกรมภาษา C ค่ะ ค่ะสำหรับความเป็นมาของโปรแกรมภาษา C นะคะ ภาษา C เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1972 โดยเดนนิส ริชชี่ และเบลแล็บ โดยภาษา C นั้นพัฒนามาจากภาษา B และจากภาษา BCPL ซึ่งในช่วงแรกนั้นภาษา C ถูกออกแบบให้ใช้เป็นภาษาการเขียนโปรแกรมในระบบ Unix และเริ่มมีคนสนใจมากขึ้นในปีคริสตศักราช 1978 เมื่อเบน คอนนิงแฮมร่วมกับเดนนิส ริชชี่ พัฒนามาตรฐานของภาษา C ขึ้นมาคือ K&R และทั้งสองยังได้แต่งหนังสือชื่อว่า The C Programming Language โดยภาษา C นั้นสามารถจะปรับใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์รูปแบบต่างๆ ได้ ต่อมาในช่วงปีคริสตศักราช 1988 ริชชี่และคอนนิงแฮมได้ร่วมกับ American National Standard Institute สร้างเป็นมาตรฐานของภาษา C ขึ้นมาใหม่ มีชื่อว่า American National Standard Institute C ค่ะ ค่ะสำหรับประวัติของผู้ก่อตั้งโปรแกรมภาษา C นะคะ เดนนิส ริชชี่ เกิดที่เมืองบอนวิลล์ นิวยอร์ก สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในระดับปริญญาตรีสาขาฟิสิกส์ และระดับปริญญาโทสาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์ ต่อมาพุทธศักราช 2510 เขาเริ่มทำงานกับศูนย์วิจัยวิทยาการคอมพิวเตอร์ของเบลแล็บ โดยติดตามงานจากพ่อของเขา ริชชี่เคยเป็นหัวหน้าแผนกวิจัยซอฟต์แวร์ระบบของลูเซนเทคโนโลยี แต่เขาลาออกแล้วเมื่อพุทธศักราช 2550 หลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก และโรคหัวใจมาหลายปี ในวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 ริชชี่ถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านที่เบิร์กลีไฮ รัฐนิวเจอร์ซีย์ รวมอายุได้ 70 ปีค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของดิฉันนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ